I no longer fight for Veda, but for myself.
One kiss is all I ask.
หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมีไอดีเทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวย ไว้เล่นราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท พี่ขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยไม่โกง ทางช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจที่ใต้คลิปนะครับ
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวร้านค้าพเนจรสุดคุ้มกันนะ ก็ในกิจกรรมนี้เนาะเขาจะการันตี skin ถาวรใน เก้าสิบ คูปองเลยนะ ก็ใครสนใจอยากหา skin ถาวรแล้วว่าใน เก้าสิบ คูปองก็เป็นราคาที่ใช้ได้นะ แต่ว่าน่าจะเป็นเดานะนี่เดาเดี๋ยวเข้าค่อยไปดูในรายละเอียดทีหนึ่งเดาว่าแบบเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ โดยระยะเวลานะครับ หนึ่ง กันยาจนถึง สี่ กันยานี้เท่านั้นนะ โอ้ระยะเวลาแบบสั้นมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ วันเอง ก็ค่อนข้างน้อยเนาะ ใครที่สนใจกิจกรรมนี้ก็ลองมาเล่นกันได้นะ ก็ในกิจกรรมนี้จะมี skin ของยีน่า มีซูเปอร์แมน โอเมก้า กิลเดอร์ อันดูอิน แล้วก็มอทอสเนาะ ซึ่งเราอ่ะตั้งใจแล้วเราอยากได้มอทอสมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะในกิจกรรมนี้ว่าเราจะเสียไปกี่คูปองกว่าจะได้มอทอส โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูตัวกิจกรรมกันเลย โอเคครับ ก็กดเข้ามาเนาะ ก็จะเห็นหน้าตากิจกรรมอันนี้ ก็อันนี้แหละที่เราอยากได้ เราอยากได้มอทอสมาก ที่จริงยีน่าก็ดีนะ แต่คือเราเล่นยีน่าไม่เก่งอะแต่เราอะเรารู้สึกว่ามอทอสก็เล่นโอเคอยู่ เอฟเฟกต์ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็มันก็จะแบ่งเป็นตามนี้เนาะ ก็เราว่ายังไงการันตีใน เก้าสิบ เลเวลอะชัวร์ๆ เอ้ย เก้า ไม่ใช่เก้าสิบเลเวล เก้าสิบ คูปองชัวร์ๆอยู่แล้วเนาะ ก็เราไม่แน่ใจว่าครั้งต่อไปจะเหลือเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวมาดูที่คำอธิบายการขูดตั๋วรางวัลแล้วกันนะ ร้านค้าภายในจร หนึ่ง กันยาถึง สี่ กันยา สองห้าหกห้า นะครับ ราคานะครับก็จะมี หนึ่ง คูปอง แล้วก็ เก้า คูปองทั้งหมด แปด ครั้ง สิบเจ็ด คูปอง ก็ตั้งแต่ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สิบเจ็ด คูปองเนี่ยก็คือราคา เก้าสิบ คูปอง แต่ว่าถ้ามี สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า คือการเหมากระดานนั่นแหละ ก็ง่ายๆคือการเหมากระดานอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด คูปอง ก็ถ้าใครถามเราจะตอบประมาณ แปดร้อย คูปองนะ ก็ใครอยากลองก็ลองมาลองลองสุ่มกันได้นะ โดยอัตราการออกของแต่ละอันนะครับ skin ถาวร สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ท่าเต้น สามเปอร์เซ็นต์ อีโมจิ สามเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกแก้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชิ้นส่วน rune ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ดูจากในนี้ก็รู้แล้วอัตราการออกที่สูงสุดเป็นเอฟเฟกต์เนาะ ก็ ไม่อยากให้หวังเนาะว่าจะได้ skin ออกในครั้งต้นๆ เราเราว่าลองถ้าอยากจะลองสุ่มก็ลองสุ่มถึง เก้าสิบ คูปองดูแล้วกันเนาะ ก็แต่ไม่การันตีให้นะ ถ้าการันตีที่เหมาคูปองเราจะการันตีที่ แปดร้อย คูปองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไปดูแต่ละ skin กันนะว่าเป็นไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย
Huh. Uh, hmm. Sunset is survived by a sea of stars.
How can I help? The lamp of the wicked is snuffed out. The flame of his fire stops burning.
I can bench press forty gold bars.
Don't lose your head.
I love you most ardently.
โอเคครับ ก็ทั้งหก skin ก็ประมาณนี้เนาะ แต่เราอะตั้งใจว่าอยากได้ skin มอทอส เดี๋ยวเดี๋ยวว่าน่าจะเดาว่านะ คิดว่าน่าจะสุ่มหมดกระดานแหละ <laughs> เขาคงไม่ออกง่ายๆหรอก อันเนี้ยที่อยู่ฝั่งซ้ายส่วนใหญ่ออกยากตลอดเลยเนาะ ในกิจกรรมที่ผ่านมาก็บอกเลยว่าต้องทำใจ มาดูที่ครั้งที่หนึ่งกัน อ่า ออกรูน ขอให้ออกมอทอส ขอให้ออกมอทอส โอเค เดี๋ยวไปดูต่อไปครั้งที่สองกันนะครับ อี ขอให้มอทอสจงออกมา โอเคครับ เป็น เอฟเฟกต์ วาร์ป เนาะ โอกาสออกต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกอันที่สองเลยนะ มาเป็นท่าเต้นของยีน่านะ จริงถ้าเล่นยีน่าเก่งๆอ่ะ เราว่า เอฟเฟกต์ ของยีน่านี้ก็สวยนะทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้เลยใช้ได้ มา ฮึบ โอ้ยังไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปต่อครั้งต่อไป ชุบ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  เอ้ย ได้รูน ไปต่อ จะได้มอทอส เอาให้ได้มอทอสแล้ววันนี้ โอเค อีโมจิซูก้า ฮึบ อ่า ได้คัมภีร์ขั้นสูง แล้วก็ต่อไป ต่อไป <laughs> ลูกแก้ว โอเคครับ อันนี้การันตีละ เก้าสิบ คูปองได้ชัวร์ๆ อ่า เห็นปะ เก่งปะ <laughs> ต่อไปอีกสองครั้ง อันนี้ได้ขวา เป็นไง รู้ อันแพงว่าสุดท้าย ชัวร์อยู่แล้วเนี่ย โอเคครับ ก็ได้ตามนี้เนาะ ก็ออกตามลำดับที่เราค่าหมดเลย ก็เสียไป เจ็ดร้อยแปดสิบแปด คูปองนะ ประมาณ แปดร้อย คูปอง ถ้าใครจะสุ่ม ก็เตรียมเงินไว้ดีๆนะ โอเค เราแลก skin นี้ไว้ละ
I no longer fight for Vale, but for myself.
กัน คุ้มไหม เนี่ย <laughs> ไม่รู้แต่ความอยากได้เป็นเหตุ โอเค โอเมก้า ประเด็นคือโอเมก้าเรายังมีฮีโร่เลย จริงก็ซื้อได้แหละ แต่คือไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ จริงก็ซื้อได้แหละ ตอนนี้เหลือแค่ฮีโร่สองตัวมั้งยังไม่มี โอเค คุ้มไหมเนี่ย สองร้อยเก้าสิบเก้า กับคัมภีร์ขั้นสูง แล้วก็อันสุดท้าย โอ้เสียดายไม่มีทั้งสอง skin เลย อยากให้เลือก ทั้งสอง skin เลยนะ
One kiss is all I ask.
โอเคครับ ก็เลือกเป็นมอทอสนะ จริงมอทอสเราอยากได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเล่นแล้วมันเข้ามือดีเนาะ ก็น่าจะโอเคอยู่สำหรับ skin ของมอทอสนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ อุ้ยได้กรอบด้วย สุดยอด โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ อ๋อ เดี๋ยวไปดูรีวิว skin ของมอทอสกันละกันเนาะ ถ้าใครพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลย
I love you most ardent. Find strength in those you treasure. It's lonely at the top. In pursuit. Strike with conviction.
First blood!
Give in to passion.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆคิดเห็นไงกับ skin นี้ของมอทอสก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือว่าอยากให้เรามารีวิว skin ไหนที่เรามีก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเดี๋ยวเอาเราอาจจะฝึกหรือเอาออกมาเล่นก็ได้แต่ว่าขอฝึกเล่นก่อนนะเดี๋ยวถ้าเล่นไม่ดีมันแบบมันเสียความรู้สึกตัวเองนิดนึง <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เราขอฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปเพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย